มีอหย่างมาให้เบิ่งครับพี่น้อง การส่งพระจังซี่ อย่าหาทำนะครับ นี่ อันนี้ก็ปกติอยู่เนาะ มากล่องปกติอยู่ แต่ว่าเวลาการแพ็คพระเนี่ย ดูครับ เนี่ย แพ็คมาอย่างนี้ โอ้ย บับเบิ้ลกันกระแทก บ่จักบาทนะครับ เนี่ย แล้วเหมือนตรงนี้จะเป็นใบรายการใบจองด้วยนะ แล้วก็ติดเทปมาแบบนี้ แล้วจะแกะยังไงล่ะเนี่ย แกะ พอแกะปุ๊บกระดาษมันก็จะขาดหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นฝากถึงคนที่ซื้อขายพระเครื่องเนาะครับ เนี่ย หาซื้อกันกระแทกดีๆเนาะ ผมว่าไม่กี่บาทหรอก ห่อให้กับคุณลูกค้าเนาะ ลงทุนไม่เยอะครับ แบบนี้ไม่เอาเนาะ สั้นๆแค่นี้ครับ